ายลุง
เออเออพ้นที่ตกอยู่เลย
ฮะเห็นบ่ อ้าคนหักเห็นสายลุง
ล้นเลยบ่ได้เห็นเนาะ
เออ
เอาบ่บ่บ่
งามมาเลย
โดนเราไปเห็นถ่ายเบิ่งด้วย
สาธุ
สาธ
โชคให้มานเดุ้ อ
อยู่ดีมีแห้งให้ถูกให้โศกให้โลกให้ไฟให้เนี่ยโลกา
นี่เด้ เห็นบ่พี่น้อง
ที่ได้เห็นสายลุงมือนี้เนาะเออไม่ได้เห็นจะโดนเลย
เด้
อืมขาดอะไร
เออไปกินน้ำอยู่ไสเด้นอนน่ะเนาะ
คงคงน้อง
ลงมากินน้ำ
เออกินน้ำอยู่ใส่เนาะ
เห็นบ่พี่น้องเอฟ ซี เห็นบ่นี่
มันยังคือลูกนี่เนาะ เนาะไอ้บอลเนาะ
อันน้ำปลาเนาะ
น้ำปลาสิใส่กัน
อืมเออเออเออเนาะ
อืมเสียซ้ำคนยำมันห่อเขาประดับกินห่อข้าวสากก็คือ ลงวัด ต้มขนมลงวัดใส่บาตรโอ้นั่นนะเรียนยังดอก
เออ
เมื่อน่ะปรากฏเขาว่าอยู่ในนอกหรือมาเขา เขาก็นอนในนอก แขกนี่แหละ
เมื่อซะ
อืมแล้วก็ไปครับ ไปสัมผัสแจ้ง
กินนอน
ร้านนี้บ่ผิดหวัง
เจ็บหัว ลานี่แบบ ซาลาดา
แม่บอกว่ามีบ่ อยากจางอันนี้ อืมแซ่บ คลิปนี้หิวบ่ปากว่าเอาเลยพี่น้อง อืม เพิ่นยังจูใจเด้อผู้ถามหาเนาะพี่น้องเบิ่งความอ้วนเพิ่นเฮ้ยบักอ้วนก็ว่าได้เนาะพี่น้องบักอ้วนอืมเพิ่นยังจูใจเด้อผู้ถามหาเนาะพี่น้องเบิ่งความอ้วนเพิ่นเฮ้ยบักอ้วนก็ว่าได้เนาะพี่น้องบักอ้วนอืม